สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับตองอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะต้องจัดขบวนรถตู้มาให้พี่ๆกันเลยนะคะสำหรับ Toyota Commuter เครื่อง 3.0 GL เนอะก็ขอต่อนะคะ ตอนนี้มีสีขาวและก็สีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าขาตอนนี้มีปี 2017 ถึง 2019 ราคาเริ่มต้น 698,000 บาทเท่านั้นนะคะ หันราคาให้แบบจุกๆเลย พี่ๆอยากดูเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้เบาะผ้าเบาะหนังนะคะ ต้องมีให้ล็อกครบหมดเลยนะจ๊ะพี่จ๋า เดี๋ยวนี้ต้องพาชมในส่วนของรถตู้ Toyota Commuter กันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับคันด้านหน้าตองคันนี้เลยนะคะ ก็เป็นสีขาวเนาะ ตัวนี้ได้ปี 2018 ไปนะคะ เกียร์ธรรมดานั่นเองนะจ๊ะ นี่เลย ให้ดูภายนอกของน้องกันก่อนนะ สีขาวก็ขายดีนะคะ คันนี้ไมล์น้อยมากนะคะ ไมล์แค่ 80,000 เท่านั้นเนาะ ด้วยสถานที่ค่อนข้างจะจำกัดเนาะพี่ๆจ๋า ตองก็เลยดูแบบแคบๆใช่ไหม ไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีมาให้นะคะ นี่เลย ให้ดูก่อน ตอนนี้นะคะ เปลี่ยนยางใหม่มาให้แล้วนะ คันนี้ยางปี 2023 นะคะ ดอกยางหนาๆ เน้นๆแบบนี้เลย ตัวนี้ได้ยางขอบ 15 เนอะ รถตู้นะคะ ดอกยางหนาแบบนี้เลยจ้าลูกค้าขา ก็เดี๋ยว ตามจับปั๊มเป็นสีดำเนาะ เดี๋ยวต้องเปิดให้ดูเลขไมล์หน่อย คันนี้ได้เบาะหนังนะคะพี่ๆขา เลขไมล์ 80,569 กิโลเมตร หน้าจอสัมผัสเกียร์แมนนวล 5 สปีดเนาะ คันนี้ได้อะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวต้องพาชมเลย นี่สำหรับด้านหน้านะคะ ตอนนี้หุ้มหนังมาแล้วด้วยจ้ะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวต้องพาไปดูด้านในหน่อยดีกว่า หุ้มหนังมาให้แบบนี้เลยนะ ม่านก็มีมาให้นะคะ กระจกของแท้จากโตต้านะคะ มันจะมีกาโตต้าอยู่นะ พาไปดูหน่อย นี่ตัวนี้เป็นประตูดูดไฟฟ้าด้วยนะจ๊ะพี่ๆขา ก็คือปิดเล็กน้อยมันก็สามารถ ดูดได้เองเลยนะ นี่มันจะล็อกเองแบบนี้เลย ถ้าเหมือนใครพาไปวิ่งแขกอะไรนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะ สำหรับคันนี้ค่ะจะได้ในส่วนของเบาะหนัง 3 แถวไปเนาะ เบาะหนัง 3 แถวนะคะ แถวหน้า 3 แถว แถวหน้า 3 ตัว แถวหลัง 3 ตัวก็เป็น 6 แล้วก็แถวหลังอีก 4 นะคะ เป็น 10 ที่นั่งนะคะ ตอนนี้นะคะเบาะหนัง3แถว10ที่นั่งและที่สำคัญค่ะพี่ๆจ๋าตอนนี้หุ้มหนังมาให้แล้วนะหุ้มหนังทำหลังคามาให้อย่างดีเลยลำโพงนี่ดูได้เลยนะ นี่ แบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋า ตัวนี้ได้ในส่วนของหน้าจอมาด้วยนะ มีหน้าจอมาให้ด้วย นี่เลยนะคะหน้าจอ มีนี่เขาทำมาอย่างดีเลยนะคะสำหรับการหุ้มหลังคาด้านบนเนาะสำหรับคันนี้ค่ะจะได้ในส่วนของถังดับเพลิงไปนะคะตัวนี้ต้องใส่ค้อนทุบกระจกให้นะคะ เดี๋ยวต้องใส่ให้นะม่านก็มีมาให้นะคะอุปกรณ์แม่แรงต่างๆอยู่ตรงนี้เนาะ ตอนนี้ค่ะมันเป็น เบาะเสริมหมอ นี่เลย ประมาณนี้นะคะสำหรับภายในของน้องนะคะพี่จ๋า ใครได้คันนี้ไปในราคาโคตรคุ้มเลยนะ 769,000 บาทปี 2018 เลขไมล์ 80,000 เท่านั้นสวยมากนะคะ อ่ะ โอ้ยเก็บเม็ดอาร์คให้ดูหน่อยดีกว่า หุ่นอะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเธอ นี่ โอ้ยกล้องมันไม่โฟกัสอะแล้วแบบเรายืนถ่ายเองอะทุกคนเห็นปะมันได้ประมาณนี้อะ ใครอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อน้องตองมาได้เลยที่เบอร์ 0611971474 เนาะ เดี๋ยวดูสภาพรอบคันก่อน สำหรับสภาพรอบคันของน้องนะคะพี่ๆจ๋านี่เลยนะ จริงๆมันสามารถเปิดด้านหลังให้ดูด้วยนะคะแต่ด้วยพื้นที่ของน้องนะคะค่อนข้างจะจำกัดนะคะตอนนี้เพราะว่าสต็อกรถตู้มีให้เลือกเยอะมากจริงๆเนาะ สำหรับสีบรอนซ์เงินก็มีนะคะปี 2019 เช่นคันนี้เลย ปี 2019 ค่ะเลขไมล์ 46,000 เท่านั้น คันนี้นะคะในราคา 809,000 บาท 809,000 บาทค่ะพี่จ๋าฟังไม่ผิดเลย คันนี้ได้เบาะหนังไปเนาะ เปิดให้ดูอีกสักคัน เบาะหนังเกียร์ธรรมดานี่เลย หน้าจอสัมผัสแบบนี้เลยอยากให้พี่ๆดูเลขไมล์มากโอ้คันนี้มีหน้าจอแบบใหญ่มาเลยพี่ๆจ๋าเปิดด้านหลังให้ดูก่อนดีกว่า บอกก่อนเลยนะคะคอนตองนะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเนาะลูกค้าไว้วางใจได้เลยนะคะรถไม่ผ่านการเป็นป้ายเหลืองมาก่อนนะคะเป็นรถป้ายฟ้าแท้นะนี่เลยม่านค้อนทุบกระจกลำโพงนะคะแถมคันนี้มีหน้าจอขนาดใหญ่ด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าถังดับเพลิงก็มีให้ครบเลยนะ คันนี้ไม่ได้หุ้มหนังนะคะแต่คันเมื่อกี้หุ้มนะ คอนโซลจ้ะ ตัวนี้เบาะหนัง3แถว9ที่นั่งนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถตู้ ไปวิ่งงานวิ่งแข่งนะคะต้องมีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองให้ด้วยนะอันนี้ต้องพาไปดูในส่วนของเลขไมล์หน่อยดีกว่า ว่าไมล์แค่ 40,000 กว่าโลจริงหรือเปล่าเนาะ โอ้ย แป๊บแป๊บแป๊บ ไมล์ 46,545 กิโลเมตรนะคะ เกียร์แมนนวลเกียร์ธรรมดานะ คันนี้ก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าเพราะว่าไมล์น้อยแล้วก็ได้ปี 2019 แบบนี้ไปเลย ถ้าเหมือนจะเอาไปวิ่งแขกอะไรเนี่ยก็คือปี 2019 นะคะ แบบได้ปีใหม่ยอดจัดสูงอะ แกะเม็ดอาร์คที่บานประตูให้ดูหน่อย เม็ดอาร์คเรียงกลมสวยทุกจุดนะคะรับประกันเลยนะคะ รถของน้องได้ 5 ดาวทุกคันนะ ผ่านการตรวจรถจากบริษัทเชอร์จากเยอรมันนะคะ 274 จุด แล้วก็จากญี่ปุ่นจาก Green Station อีก 344 จุดเลยสำหรับลูกค้าคนใดที่อยากได้ในส่วนของรถตู้ไปวิ่งงานนะคะ วิ่งรับส่งนักเรียนต้องพาไปดูเบาะผ้าสักคันเนาะ ตอนนี้มีเป็นเบาะหนังเกือบทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้ไหมเบาะผ้า ใช่ นี่เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวให้ดูในด้านหน้าเลย มีทั้งเบาะผ้าเบาะหนังนะ ตัวนี้ค่ะ ปี 2017 เนาะ คันนี้หั่นราคาลงนะคะ จาก 800,000 กว่า วันนี้เหลือแค่ 799,000 บาทนะคะ ปี 2017 เลขไมล์แค่ 90,000 เท่านั้นนะ ให้ดูหน่อย ตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้าไปนะคะพี่ๆจ๋า โอ้ ได้เกียร์ออโต้ด้วย คุ้มค่าแน่นอนนะ ถ้าใครอยากวิ่งรับส่งนักเรียนอะไรเนี่ย คันนี้นะ ปี 2017 นะคะ เกียร์ออโต้นะ เบาะผ้าแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ เบาะผ้านี่มันจะเป็น4แถวเนาะ 4แถว 14 ที่นั่งนั่นเองนะจ๊ะ ด้านในของน้องจ้ะ แถวหลังมันพับเบาะอยู่นะคะพี่ๆ ตอนนี้พับเบาะอยู่นะ นี่เลยนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีรอยยันรอยเลอะเลยนะจ๊ะพี่จ๋า คันนี้หันราคาลงจาก 800,000 กว่า วันนี้เหลือ 799,000 บาทเท่านั้นนะ หากพี่คนใดสนใจรถตู้นะคะ ของตองมีปี 17 ถึงปี 19 เลย ปอดีออกรถเบื้องต้น 30,000 เท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า ทักหรือว่าโทรหาตองได้เลยนะ 0611971474 นะคะ เบอร์นี้แอดบ้านเขียวตองได้เลย นี่เลยนะคะ โชว์ด้านหลังให้ดูสักคันหนึ่งหน่อย ก็เปิดด้านหลังชูกันไปเลย นี่เลยนะคะ ตอนนี้เห็นไหมมันพับเบาะอยู่ แถวหลังเนี่ยมันพับเบาะอยู่ มันกางได้นะ มันต้องกางมาจากด้านในนะคะ ด้วยต้องถือกล้องเองอยู่นะ หากพี่คนใดอยากได้รถตู้เพิ่มเติมนะคะ ทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ หรือเข้ามาดูรถของจริงได้ที่เต็นท์รถเสรีไทยรถสวยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ บางคันนะคะ แต่งล้อแม็กมาให้แล้วนะ เดี๋ยวน้องพาไปดู มันจะมีคันที่แต่งล้อแม็กมาแล้วด้วยนะ แพนให้ดูก่อน เวียนหัวไหม เราต้องถือกล้องเองนะพี่จ๋า ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะคะ ใครเข้ามาดูคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องตองหน่อยนะจ๊ะ นี่สำหรับคันนี้ปี 19 ไมล์ 90,000 เกียร์ธรรมดาเบาะหนังนะ คันนี้ได้ล้อแม็กแล้วนะจ๊ะ คันนี้แต่งล้อแม็กมาให้แล้วนะ เปลี่ยนยางปี 2024 เลย ยางของ Maxxis นะคะ ดอกยางหนาๆเน้นๆยางใหม่นะคะ แล้วก็ได้ล้อแม็กด้วย เปิดให้ดูอีกหน่อย โอ้ ตัวนี้นะคะแต่ง VIP มาแล้วเนาะ ก็คือของด้านหน้าค่ะ เป็นโซฟาคู่หน้านะจ๊ะพี่จ๋า ตัวนี้กี่ที่นั่งอ่ะ 4 5 6 7 8 9 9 ที่นั่งเหมือนกันเนาะ ด้านหน้าค่ะเป็นโซฟาคู่หน้า 2 ที่นั่งนะ แล้วก็แถวที่ 2 3 ที่นั่ง ส่วนแถวหลังก็ 4 ที่นั่งนั่นเองนะจ๊ะ นี่เลยนะ สำหรับคันนี้สวยมากนะคะ ได้ม่านได้ก็ได้ค้อน ได้หน้าจอลำโพง โอ้โห แต่งให้ขนาดนี้นะคะ รถปี 2019 นะคะ ในราคา 789,000 บาท คันนี้ถือว่ามาถูกมากนะจ๊ะพี่จ๋าต้องบอกเลย หน้าจอใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้าขา ตัวเอเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงหมดทุกช่องเลยนะ คอนโซลด้านหน้าตัวนี้มีพรมมาให้แล้วด้วยนะคะ น้องมาพร้อมกับพรมแล้วนะ เปิดไปดูฝั่งคน ข้างๆคนขับหน่อย ห้องเครื่องของรถตู้มันจะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ด้านล่างตรงเนี้ย แต่ว่าเราจะเปิดให้ทุกคนดูนะคะ มันถือลำบากมากเลยนะคะ เราถือกล้องเองนะจ๊ะ เอาเป็นว่าใครอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักบ้านเขียวตองมาหรือโทรหาตองได้เลย 0611971474 นะคะ ตอนนี้ค่ะมีคู่มือให้แล้วนะ คู่มือการใช้รถนะคะ ปกติรถยนต์มือสองต้องแจ้งพี่อย่างนี้เลยว่าคู่มือนะคะ ไม่ได้มีมาทุกคันเนาะ ก็แล้วแต่บางคันนะคะ ถ้ามีมาเราก็ใส่ให้ลูกค้านะคะ คู่มือรถจากโตต้าเนาะ นี่เลย กระเป๋า การใช้งานต่างๆนะคะ เราก็มีให้นะคะ คันนี้ได้กล้องไปด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าได้กล้องไปด้วย เอ๊ะวันนี้กล้องเป็นอะไรไม่โฟกัสเลย นี่เลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องแล้วก็ได้หน้าจอได้ลำโพงใหญ่ๆแบบนี้เลย บางคนถามหาคู่มือนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้มีมาทุกคันเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน่อย หน้าเล่ม รถค่ะลำดับที่1นะจ๊ะลูกค้าขา ลำดับที่1นะคะ ปี 2019 เนาะดูคศได้เลยโตโยต้าคอมมูเตอร์นะจ๊ะ นี่รายการหน้า 18 ประมาณนี้นะจ๊ะ บอกเลยตรงๆยังมีให้เลือกอีกเยอะเลยนะคะพี่ขาหากพี่ๆคนใดสนใจเนี่ยสามารถเข้ามาเลือกรถได้เลยนะน้องต้องมี4สาขาเลยนะคะมีสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกนะคะแล้วก็ภาคอีสานอยู่บุรีรัมย์และสุราษฎร์ธานี2สาขานะนี่เลยนะคะสำหรับสต็อกรถตู้นะคะนี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคะยังมีให้เลือกอีกเยอะจริงนะคะเราเติมสต็อกให้ล้นๆเลยนะคะลูกค้าขาเข้ามาเลือกชมกันก่อนได้เลยนะหรือว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะอยากตัดสินใจผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะลูกค้าติดต่อน้องตองมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0611971474 นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะหรือว่าโทรหาตองได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยสำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยจริงๆนะคะเพราะว่ามือใหม่หัดรีวิวก็ว่าได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะคลิปหน้าอยากให้ตองรีวิวรถรุ่นไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะเดี๋ยวต้องจัดให้นะคะ ก็รีวิว ดีบ้างมั่วบ้างนะคะก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะคะอาจจะไม่ได้ดั่งใจทุกคนไปหมดนะคะเพราะว่าน้องก็ ถือกล้องเองนะคะแล้วก็ถ่ายเองมันอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะคะก็ฝึกๆไปเรื่อยๆนะคะหากจะใครจะติดตามช่องทางเพจนะคะก็รถยนต์มือสองเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีเนาะก็เป็นรูปน้องตองอยู่นะคะพี่ๆค่ะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะอย่าลืมนะคะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะอยากให้ตองรีวิวรถรุ่นไหนเนาะหรือว่าใครสนใจก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ได้คอมเมนต์ได้เลยนะ ฝากไว้ด้วยนะคะเสรีไทยรถสวยนะคะกำลังไลฟ์อยู่เป็นสาขาสุราษฎร์ธานีเนาะใครที่อยากเข้ามา walk in หน้าร้านนะคะบอกว่ามาหาตองได้เลยนะบอกว่าจับจองจากดูคลิปน้องตองมานะคะเดี๋ยวตองดูส่วนลดพิเศษให้ลูกค้าด้วยนะจ๊ะรีบไปตองเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวแปะพิกัดร้านไว้หน่อยนะ ขออนุญาตแปะพิกัดร้านไว้ให้พี่ๆสักครู่หนึ่งนะคะร้านอยู่ติดถนนเลยนะคะ สี่แยกไฟแดงตาปานอำเภอเมืองนะคะสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะจ๊ะโลโก้ม้าคู่สีเหลืองนะคะใครเข้ามาบอกว่ามาหาน้องตองเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าคลิปหน้าค่ะและเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะตองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องตองเสรีไทยรถสวยนะคะบ๊ายบาย